สวัสดีค่ะ ช่อโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันนะคะ คลิปนี้ค่ะ ช่อพามาชม Civic Turbo EL Plus และ Civic e:HEV EL Plus กันค่ะ มีความแตกต่างกันยังไง และมีสิ่งไหนเพิ่มขึ้นมาบ้าง เราไปดูกันค่ะ มาเริ่มที่เครื่องยนต์เทอร์โบกันค่ะ เครื่องเทอร์โบมีขนาด 1.5 ลิตร Double Overhead Camshaft 4 สูบ 16 วาล์ว ให้กำลังสูงสุด 178 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 240 นิวตันเมตร อัตราการประหยัดน้ำมัน 17.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของผู้ขับขี่ด้วยนะคะ ขุมพลังเทอร์โบช่วยให้ขับสนุกออกตัวเร่งแซงทันใจได้เลยค่ะ ส่วน e:HEV EL Plus ค่ะ เครื่องยนต์มีขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ 2 ตัว แรงบิดมอเตอร์สูงสุดอยู่ที่ 315 นิวตันเมตรค่ะ เครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้ามีกำลังสูงสุดรวมอยู่ที่ 203 แรงม้านะคะ อัตราประหยัดน้ำมัน 25 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของผู้ขับขี่ด้วยนะคะ มาในส่วนเทคโนโลยีความปลอดภัย HondaSENSING ใน Civic ค่ะ โดยใน Civic จะใช้กล้องมุมกว้างด้านหน้าตรวจจับได้ในระยะไกล สามารถตรวจจับสภาพแวดล้อมบนท้องถนน เส้นจราจร รถยนต์คันหน้า คนเดินถนน รถจักรยาน และรถจักรยานยนต์นะคะ มีเหมือนกัน 6 ระบบค่ะ โดยมีระบบ CMBS เป็นระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรกนะคะ ระบบนี้ค่ะจะเปิดอัตโนมัติทุกครั้งที่สตาร์ทรถนะคะ 2. ระบบ ACC with LSF เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้าที่ความเร็วต่ำ 3. ระบบ RDM with LDW เป็นระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถนะคะ 4. ระบบ LCAS เป็นระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ 5. ระบบ AHB เป็นระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะคะ และ 6 ค่ะ ระบบ LCDN เป็นระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ ในส่วนของระบบ HondaSENSING ขออนุญาตแยกแนะนำอธิบายในแต่ละระบบเป็นอีกคลิปนะคะ เรามาดูด้านหน้าระหว่าง Civic Turbo EL Plus และ Civic e:HEV EL Plus กันค่ะ ด้านหน้าของเกรด Turbo EL Plus นะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ ส่วนเกรด e:HEV EL Plus ไฟหน้าแบบ LED นะคะ สิ่งที่มีเหมือนกันก็คือ มีไฟส่องสว่างสำหรับขับขี่ในเวลากลางวัน มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และมีระบบปิดไฟหน้าอัตโนมัติเมื่อดับเครื่องยนต์นะคะ ส่วนสิ่งที่เพิ่มขึ้นในเกรด e:HEV EL Plus ค่ะ โลโก้ Honda จะเป็นกรอบสีฟ้านะคะ และมีเซ็นเซอร์กะระยะหน้า 4 จุดค่ะ มาดูด้านข้างค่ะ ขนาดล้อ 17 นิ้ว ยางโยโกฮาม่า 215 50 R17 เหมือนกันนะคะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัว กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า พร้อมพับเก็บอัตโนมัติค่ะ ส่วนมือจับประตูด้านนอกสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่เกรดรุ่น eHEV EL Plus ค่ะ นอกจากมือจับประตูด้านนอกสีเดียวกับตัวรถแล้วนะคะ ยังตกแต่งด้วยโครเมียม และมีระบบแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน หรือ Lane Watch ด้วยค่ะ ในเกรดรุ่นเทอร์โบนะคะ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 47 ลิตรค่ะ อัตราการประหยัดน้ำมัน 17.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ และยังรองรับน้ำมัน E85 ค่ะ ส่วนในเกรด eHEV EL Plus ค่ะ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 40 ลิตรนะคะ อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ถัดมาค่ะ เรามาดูด้านท้ายรถกันค่ะ สิ่งที่มีเหมือนกันนะคะ ไฟท้ายแบบ LED ค่ะ เสาอากาศครีบฉลามสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่รุ่นเทอร์โบค่ะ สัญลักษณ์ด้านหลังค่ะ จะเป็น VTEC Turbo นะคะ และจะมีท่อไอเสียแบบคู่ค่ะ ส่วนเกรดรุ่น eHEV นะคะ สัญลักษณ์ด้านหลังจะเป็น eHEV ค่ะ โลโก้ H-Mark เป็นกรอบสีฟ้า และมีเซ็นเซอร์กะระยะหลัง 4 จุดนะคะ เรามาดูภายในรถกันค่ะ เกรดรุ่น Turbo EL Plus มีโหมดการขับขี่ Econ กับ Normal ส่วนเกรดรุ่น eHEV EL Plus เพิ่มโหมด Sport และ Individual Mode เข้ามาค่ะ สิ่งที่มีเหมือนกันทั้งสองเกรดคือระบบเบรกมือไฟฟ้า ระบบ Auto Brake Hold ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน มีมาตรวัดพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ TFT 7 นิ้ว สีภายในเป็นสีดำ วัสดุหุ้มเบาะหนังแท้และวัสดุหนังสังเคราะห์ พวงมาลัยหุ้มหนัง ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมเครื่องปรับอากาศ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบอัจฉริยะ ระบบควบคุมประตูแบบอัจฉริยะ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เบาะนั่งด้านคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง เบาะนั่งด้านหลังแยกพับแบบ 60-40 กระจกไฟฟ้าคู่หน้าปรับขึ้นลงอัตโนมัติ พวงมาลัยปรับระดับได้ 4 ทิศทาง ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้า ไฟส่องสว่างห้องสัมภาระท้าย ส่วนสิ่งที่มีเพิ่มขึ้นมาในเกรด eHEV EL Plus คือ ระบบช่วยชะลอความเร็วรถที่พวงมาลัย เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหน้าปรับไฟฟ้า 4 ทิศทาง กระจกมองหลังปรับลดแสงอัตโนมัติ อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สายนะคะ ส่วนระบบเครื่องเสียงและการเชื่อมต่อที่ทั้งสองเกรดมีเหมือนกันจะเป็นแอป และบริการของ Google ที่ติดตั้งมาในตัว ระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พวงมาลัยแบบ Multifunction รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน รองรับระบบสั่งการด้วยเสียง Siri และ Android Auto ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบไร้สาย ช่องเชื่อมต่อ USB Type C 4 ตำแหน่ง จำนวนลำโพง 8 ตำแหน่ง ระบบเชื่อมต่อ Honda Connect มีกล้องสองภาพด้านหลังปรับมุมมอง 3 ระดับ ระบบช่วยเตือนความเหนื่อยล้าขณะขับขี่ สัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหัน ถุงลมคู่หน้า ถุงลมด้านข้างคู่หน้า ม่านถุงลมด้านข้าง ไฟเตือนเบาะนั่งด้านหลัง เข็มขัดนิรภัยด้านหน้าแบบ 3.2 ตำแหน่ง ปรับระดับสูงต่ำได้ เข็มขัดนิรภัยด้านหลังแบบ 3.3 ตำแหน่ง จุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ระบบป้องกันล้อล็อกและระบบกระจายแรงเบรก ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง ระบบล็อกรถอัตโนมัติเมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างจากตัวรถ ระบบล็อกประตูรถอัตโนมัติ ระบบกุญแจนิรภัย พร้อมระบบสัญญาณกันขโมย ส่วนสิ่งที่มีเพิ่มมาในเกรด eHEV EL+ คือระบบควบคุมเสียงรบกวนเข้าห้องโดยสาร เสียงเตือนคนภายนอกรถขณะขับขี่โหมดมอเตอร์ไฟฟ้า และมีระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารด้านหน้า พร้อมเตือนผู้โดยสารด้านหลัง เกรดรุ่น eHEV EL+ จะไม่มียางอะไหล่ให้นะคะ แต่จะมีอุปกรณ์อุดการรั่วซึมของยางชั่วคราวให้ค่ะ ส่วนในเกรด Turbo EL+ จะเป็นยางอะไหล่นะคะ สำหรับคลิปนี้มีสงสัยหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถทักสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ